อาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ที่คนทั่วไปเห็นในวันนี้ครับส่วนใหญ่ก็จะมองท่านว่าเป็นศิลปินแห่งชาติ ศิลปินที่มีชื่อเสียงร่ำรวยมาก เป็นผู้สร้างวัดร่องขุ่นที่ลงทุนไปหลายพันล้าน นี่คือมุมมองที่คนทั่วไปมองเห็นท่านครับ แต่น้อยคนครับที่จะรู้ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะท่านก็มีจุดเริ่มต้นแค่เป็นลูกแม่ค้าจนๆคนหนึ่งมาจากครอบครัวจนๆครอบครัวหนึ่งหน้าวัดร่องขุ่น แค่นั้นเอง
เด็กๆเนี่ยกูจนแน่เพราะว่าเตี่ยกูมาจากเมืองจีนแล้วแม่กูอยู่บ้านนอกอยู่ที่วัดร่องขุ่นนั่นแหละ แล้วแม่กูเนี่ยถูกคุมถุงชนกับเตี่ยกู แล้วเตี่ยกูก็จนแม่กูเป็นลูกคนมีตังค์แต่ว่าเป็นลูกสาวเขาไม่ให้ตังค์ เขาก็ต้องมาเช่าห้องเล็กๆอยู่ สิบห้าบาทอยู่ปากทางเข้าวัดกูที่กูสร้างเดี๋ยวนี้ แล้วทีนี้เนี่ย แม่กูก็ขายปลาทูขายปลาทูเข่งขายของชำ เช้ามาต้องหาบของไปในตลาดหน้าบ้านทุกวันตอนตีสามครึ่งถึงตีสี่เตี่ยกูจะปั่นจักรยานคันหนึ่งเพื่อไปซื้อข้าวมาทีแล้วก็สอบก็สอบมากองไว้ มึงรู้ว่าชีวิตกูจนมากเพราะว่า แม่กูมีลูกตั้งสี่คนแล้วก็เลี้ยงหลานอีกสามคนเลี้ยงทั้งหมดเจ็ดคน แม่กูเหนื่อยมากแล้วพวกกูก็ลำบากมากเลยครอบครัวของกูนอนมึงรู้ไหมแออัดอยู่ในห้องเข้าไปมีเตียงของแม่กูกับพ่อกูแล้วพวกกูนอนกันเกลื่อนเต็มไปนี่แม่กูไม่มีตังขนาดข้าวที่ยัดปากกูก็คือกับกับกล้วยมึงรู้ไหมนั่นคือสิ่งที่ชีวิตกูเกิดขึ้นมาลืมตาก็เป็นความยากจน แม่กูคือตัวอย่างที่ดีสำหรับกู มึงรู้ไหมแม่กูก็จนแต่ทำไมแม่กูถึงมีตังค์ได้ ก็แม่กูเป็นคนเก่งไงแม่กูแน่ไงแม่กูต่อสู้มาจากคนไม่มีอะไรเลยจนกระทั่งเขามีตังค์มึงเข้าใจไหมเมื่อกูเรียนมหาลัยเขาก็เริ่มมีตังค์แล้วเขาจากแม่ค้าขึ้นมากลายเป็นคนเริ่มมีตังค์มีรถเก๋งขับมึงคิดดูแม่กูแล้วคนอย่างกูล่ะไม่มีเชื้อแห่งความยิ่งใหญ่ของแม่กู กูเห็นแม่กูจากคนไม่มีอะไรมาสู่ความมั่งมีได้ทำไมกูจะเป็นศิลปินยิ่งใหญ่ไม่ได้เมื่อกูเห็นถวัลย์ยิ่งใหญ่อยู่ข้างหน้ากูแล้วทำไมกูจะทำไม่ได้ทำไมถวัลย์ทำได้แล้วกูทำไมทำไม่ได้กูแม่งมีความมุ่งมั่นสูงกูแม่งเชื่อมั่นในตัวเองกูเป็นคนที่แม่งแบบภาคเพียรขยัน ขยันโคตรๆและมีการบริหารจัดการตัวกูเองอย่างดีเยี่ยมดังนั้นนั่นคือนำไปสู่ความสำเร็จแล้วกูเป้าหมายของกูก็คือยิ่งใหญ่และร่ำรวย และมีชื่อเสียงมึงจำไว้นี่คือความมุ่งมั่นปรารถนาของกูที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความยิ่งใหญ่ที่สุดเพื่อความมีทุกอย่างแล้วคืนให้แก่ประเทศของกูถ้ากูเป็นคนศิลปินจนไส้แห้งกระจอกกระจอกยึดมั่นถือมั่นเป็นศิลปินแบบอุดมคติอุดมการณ์เอี้ยส้นตีนแล้วก็จนแล้วมึงช่วยอะไรแก่ประเทศชาติได้กูคิดว่ากูต้องรวยมากแล้วมีชื่อเสียงมากแล้วรวยมากแล้วจะได้คืนแก่ประเทศชาติกูคืนสังคมวัดร่องขุ่นจึงเป็นนี่ไง คนจากศูนย์มีมากมายในประเทศและในโลกนี้มึงรู้ไหม เขามีความแตกต่างจากคนทั่วไปนั่นคือความคิดของเขาความมุ่งมั่นของเขาเขาไม่ต้องการเป็นคนกระจอกเขามีความทะเยอทะยานอยากในการที่จะไปสู่ความสำเร็จมุ่งไปสู่การมีมากกว่าผู้อื่นถ้ามึงรวยแล้วมึงคืนแก่ประเทศชาติของมึงคืนแก่สังคมนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดความรวยคือความถูกต้องถ้ามึงคืนแก่ประเทศชาติคดโกงประเทศชาติไอ้สัตว์ เหี้ย
นี่คือวิธีคิดที่คนรุ่นใหม่น่าเอาไปใช้นะครับ คนเราจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยครับ ไม่จำเป็นต้องมาจากลูกคนรวย หรือมีต้นทุนชีวิตสูงครับ ขอแค่คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีเป้าหมายชัดเจน คุณไปถึงเป้าหมายของคุณแน่นอนอ่ะ อยากให้ทุกคนดูอาจารย์เฉลิมชัยท่านเป็นตัวอย่างนะครับ ท่านมาจากครอบครัวจนๆ ลูกแม่ค้าจนๆนะครับ แต่วันนี้ท่านเป็นถึงศิลปินแห่งชาติผู้สร้างวัดร่องขุ่น ท่านมีอะไรครับ ท่านมีแค่ความมุ่งมั่นตั้งใจ ความไม่ย่อท้อ ในวันนี้ท่านประสบความสำเร็จอย่างสูงสุด ท่านมีแค่สองอย่างนี้เท่านั้นเองครับ
ครับท่านผู้ชมมาติดตามกันมานานโอ้โหไอ้หมูไอ้หมู แฟนพันธุ์แท้ผมมันทุ่มเทตรงนี้มันทุ่มเทผมเป็นชีวิตที่น่าสนใจสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ไอ้หมูคิดว่าสิ่งที่ผมพูดหรือสิ่งที่ผมกระทำจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติไม่รู้สุดยอดจริงหรือเปล่าติดตามนะครับกดอะไรนะสไครสเคยซับสไครบ้าบอคอแตกอะไรกดติดตามมาหน่อยครับแล้วพบกันพบกันติดตามไปเรื่อยๆมันขึ้นเรื่อยๆ